อันนั้นไหนเฮีย ฝนฝนตกฝนตกบ่ได้บ่ได้หดเออนี่เข้ามาไอ้ทำความสะอาด โอ้ darling change change
It's a water.
change flower
Yes,
ไอ้ทิ้ง
water.
ฮะ นี่ซื้อดอกไม้มาใส่ไหม ดอกอันนั้นตายแล้วนี่ มันมันแห้งแล้วพี่น้อง ปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีก นี่ซื้อ หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสองสี่ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สุสานพี่น้องสุสาน บน นอแท้ ว่าสิไปหาอัน ไปหาเหยียกไปอิหยังก็หาไอ้ บัวมาหด อันนี้ก็แม่นนะนี่ ดอกไม้ตายแล้วสิได้เอามาปลูกให้เราไหม บ่ใครได้มา ยากแต่เวียกยากแต่งานหลายพ่อใหญ่ก็ได้ ดอกไม้ดอกอันนี้ละงามนี่ปลูกบ่ตายเป็นนี่ เวลามันเบิด ฝนแล้วมันก็ นั่นขึ้นมาใหม่อีก อยู่พี่น้อง ขี่รถเลยไปแล้วเด้ เขาเลยว่าเอ้าอยู่บ่ไปอั่น เยอะๆเยอะๆเยอะๆๆบอกกันเยอะๆเยอะๆเด็กคนดูแล คนดูแลสุสาน วิวงามอีหลีเด้พี่น้องบ้านเขาเจ้าวิว วิวมันธรรมชาติอีหลี ลมว่อยว่อยลมหนาว มันหนาวมันหนาว หนาวหนาวอยู่และปวดเหี่ยวพี่น้อง ไอ้ทิ้งอะ buy water chain จังสี่ก็บ่มีลูกเต้าบ่มีเวลามาเปลี่ยนให้เบิ่งให้ หอดบ่พอซ้ำ เดี๋ยวมาใหม่
My father's aunt.
โอ้ยหนาวพี่น้อง หนาวหนาวหนาว ขนาดใส่เสื้อจักว่าจักสั่นนี่เนี่ยนะ โอ้ย เอ๊ะบนออกไปถ่าแล้วอยู่ข้างนอกดอกพี่น้อง เฮ้ยหนาว ถึงมือสั่นได้นี่มือสั่นได้นี่ จะมันเล่ามันแล้วพ่า ขี่รถเล่น พี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้ แม่งกะไส้แล้วแม่งกะไส้แล้ว ลมแห้งคือหยังนี่แหม่ บ่หนาวสิจังใด ดอกลูกพิน ย่างมาเบิบเบิบเบิบมา พระเอกเย่บนน่ะ <laughs> พระเอกเย่บนย่างเบิบเบิบมาพุ่น เอาเมื่อบัดนี้พี่น้อง อ่ะเขาเก็บเขาเก็บหนาวหนาว รถ I love โอ้ย <laughs> heavy.
Yes, but not good.
อะไรนี่เฮีย โอ้ย เสือเพิ่นกันนักครับพี่น้อง อ่ะก็ มืดตื้อตื้อ มืดตื้อตื้อ เฮ้ย ไปอย่าบนไปสิ่งคักสิ่งแน่เว้ยพ่อใหญ่ก็ได้ ไปเจ้าว่าจักกิโลบุโอ้ยหนาวพี่น้อง หนาวบักย่างคักเลย ขี่รถ ขี่รถโต้ล้มมันนี่แหม่เว้ยเว้ยเว้ย คักขนาดวะพ่อใหญ่แหม่ พาไปสุสานพอแล้วน้ำ